อ่าน้องมาดามค่ะ พี่รันสั่งมาค่ะ อันนี้เป็น สิบแปด เค นะคะ สิบแปด เค สิบแปด เค อันนี้ไม่ใช่ สิบแปด เค อันนี้ชุบทอง ชุบ สิบแปด เค เงิน เก้าสิบสองจุดห้า เงิน หัวสิงค่ะ หัวสิง อืม สนใจสั่งน้องมาดามได้นะคะ สั่งที่น้องมาดามได้ค่ะ โฆษณาให้ซะหน่อย ก็เห็นมันสวย เห็นสวยก็โฆษณาให้ เห็นไหมคะ สวยใช่ไหมคะ สวย อืม <coughs> ขอบคุณมากค่ะ สามท่านที่ยังติดตามพี่รันอยู่ เป็นกำลังใจให้ ปูสุดยอดเลย ปูอยู่กับพี่รันตลอดเลยนะคะ พายบุญมีเป็นไงบ้างคะ ขายได้หรือเปล่าวันนี้ อาหารช้าง หวังว่าผู้ผู้ขอให้ผู้ใจบุญแวะเวียนเข้าไปชมนะคะ ช่องช้างแต่ละช่องช้างตกงานที่พัทยานะคะ อนุโมทนาบุญกับผู้ใจบุญด้วยนะคะ สุดมากเลย อืม เดี๋ยวนี้ตกงานกันเยอะ แต่ละช่อง แต่ละ อ่า แต่ละ อันนี้ บ้านเรา พี่รันก็คุยไปนะคะ นั่งคุยไป เมื่อกี้ทานข้าวมาแล้วค่ะ ทานข้าวมาก็คุยไปเรื่อยๆ วันนี้เดี๋ยวแวะเข้าไปดูปู่คุณธนันเรื่อยๆ สบายๆ ได้ตั้งกดได้ตั้งสี่สิบสามไลค์ขอบคุณมากค่ะ ได้สี่สิบสามไลค์ก็ยังมีคนเข้ามาทักทายกันได้นะคะ คุยกับพี่รันได้ค่ะ ดันดันดันสามท่าน <laughs> นี่ก็เดี๋ยวก็จะมีเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ แวะเข้ามากระโดดเข้ามา เดี๋ยวแปดท่านมั่งสิบท่านมั่งสองท่านมั่ง ก็ช่วงนี้ก็วันเสาร์หยุดงานกันหรือเปล่าเอ่ยหยุดงานกันเสาร์อาทิตย์เนาะเอ๊ะน้องตึกเอ่อฮาวายช่วงนี้ที่ฮาวาย สเปน ออสเตรเลีย โอ้ ยังไม่เข้ามาเลยนะ อืม ขอบคุณห้าท่านค่ะ สี่สิบสี่ไลค์ขอบคุณค่ะ ขอบคุณห้าท่าน สี่สิบสี่ไลค์ที่เข้ามา เข้ามาคุยเข้ามาทักทายกับพี่รันขอบคุณมากจ้ะ ตอนนี้เปลี่ยนมุม เปลี่ยนมุมการไลฟ์สดนะ ทุกทีจะบนที่นอนนะ ตอนนี้ก็นั่งอยู่หน้าประตู <chuckles> เปลี่ยนมุม วันนี้วันอาทิตย์ค่ะ เอาวันนี้วันอาทิตย์ เออ แม่ อ๋อ วันอาทิตย์เหรอ แม่นึกว่าเป็นวันเสาร์ นึกว่าเป็นวันเสาร์ อ๋อ วันนี้วันอาทิตย์ อืม อืม ต่างๆเป็นไงมั่ง ทิปต่างๆเป็นไงมั่ง สบายดีไหม นอนหลับอยู่เหรอ ตอนนี้ทิปขายของอยู่ข้างนอกหรือเปล่า อืม ของถ้าส่งไปบอกแม่ด้วยนะ ของถ้าส่งไปของที่ เอ่อ ที่สั่งอ่ะ ที่จะส่งไปให้บ้านเด็กกำพร้า ต่างๆเรียนหนักมาก อืม <coughs> ก็ <coughs> ต่างๆบอกแม่เครียด หลานพี่รันน่ารักมาก ชื่อตังๆค่ะ ชื่อตังๆ น่ารักมาก อยากจะไป อยากกลับไปเมืองไทย ไปเห็นหลาน เดือนจันทร์ถึงเสาร์ค่ะ อ๋อ วันนี้ อ๋อ วันนี้วันอาทิตย์ โอ้โห นี่ไม่ ไม่ พี่รันไม่รู้เลยเวลา เวลา ไม่รู้เลยวัน ไม่รู้เวลา ไม่ได้ดูด้วยเป็นวันอะไร อ๋อ นี่เป็นวันอาทิตย์ อืม ขอบคุณมากค่ะ สี่สิบสี่ ไลค์ ขอบคุณมากเลย ที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ให้พี่รันนะคะ ขอบ